ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ อย่างสวย เล็กแต่แจ๋ว ล้างไข่ควันดีนะครับเพื่อนๆแต่ต้องระวังลูกไฟหนูออกไปข้างนอกก่อน โอ้โห แล้วก็แววสีเข้มๆนั่นคือน้ำนะครับ น้ำมิมนะครับผม งามจัดเลยไม่เจอผึ้งหลวงนะแต่จะเจอมิมนี่ก็สุดยอดแล้วครับผมก็ขอให้เจอมิมเนี่ยครับได้สัก10 ลังอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่น้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โห ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่าน ออกหาอย่างทุกวันนะครับ มาเจอรังหนึ่งนะครับผมขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วนะครับ หัวน้ำใหญ่อยู่เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มันเกาะเอียงๆหน่อยครับหัวน้ำเลยไปอยู่ท่อนบนหมดนะครับ พอได้กินครับผม เขตนี้น้ำไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานดีกว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆ อีจิลิ <laughs> อันนี้ผมจะแขวนไว้นะครับ พอได้กิน มากับแม็กกับมิวนะครับวันนี้แม็กมาด้วยนะครับ หนูเดี๋ยว ให้แม็กหาเอาถุงออกมา ไม่ต่อยแล้วลูกมา จับข้างบนนะมันเหนียวมือ ถึงไหมน่ะ จับข้างบน ไปครับผมหาที่อื่นต่อนะครับ
3 คนมีพ่อมิวแล้วก็ ผมนะครับ3 คน
สวัสดี ก็ขาดน้องพลอยคนหนึ่งนะครับ พอดีขี่มาเป็นรังที่สองแล้วเจอรังที่สอง เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะให้เด็กเชียงใหม่ตี
เราเข้าไปดูหัวน้ำมันลุ้นนะครับว่าหัวน้ำมีหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้มีมันลงเยอะ
ไหนดูคร บหนูใช้ครบแล้ว
กว่าผึ้งนะผึ้งไม่ค่อยเจอแต่มีเดี๋ยวไปดูกัน
ใช้ได้เอาไป มีมอยู่ข้างในเพื่อนๆ
ฝั่งเดียวนะ
อย่าให้ไฟลูกไฟนะพยายาม
แยกเลนโหดเลย
ไฟแช็กหนูมีเปล่า หน้านี้จะดุหน่อยนะ
ผมเคยเป่าแบบนี้เนี่ย ผมก็ลงมือ
เดินต่อยกันนะ
ยังหนูก็ไประแวงอะไรโอ้ตายแล้ว
เฮ้ยมัน บินตอมหัวอย่างงี้
ลูกคนตีผึ้ง
นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถือไว้
ได้แล้ว เฮ้ยรังนี้ขอหมดเลยอ้วน
อืม
รังนี้ขอหมดนะครับเพราะว่ามันอ่อนนะครับผม
นี่เลยไป
รังนี้ขอไปเลยเนาะ
สวัสดีน้อง
สวยงาม
วิ่งไปหัวน้ำสวยอยู่
ไปครับผมเดี๋ยวดูรังอื่น
งามสวยตอนแรกเหมือนจะไม่สวย
เดี๋ยวตัดรังออกหนูก็ใครที่อยากได้รังมิ้มอ่อนนะครับงวดก่อนนั้นผมตัดรังขาวไปให้น้องพลอยนะครับผมไปขาย ก็โลละ600รวมส่งเหมือนกันติดต่อที่เพจหญิงพลอยตีผึ้งนะครับ วันนั้นมีท่านหนึ่งเอาไปนะครับผมแต่ผมแช่แข็งสดตลอดนะครับผม ก็คือว่ามันอร่อยนะครับไปลาบไปยำไปปิ้งอะไรต้มยำก็ได้อะไรเงี้ย มีท่านหนึ่งเอาไปโลนึงบอกสดมากเลยนะครับ
ร้อน
ตอนนี้ก็รวมก็เกือบถึงโลแล้ว เกือบถึงโล
อืมเมื่อวานก็ได้เยอะอยู่
เมื่อวานก็เอาที่เขาขาวไปนะครับแล้วก็มีก่อนนั้นอีกนะครับผมเดี๋ยวถ้าได้โลนะครับจะโพสต์ให้น้องบอยโพสต์ให้นะครับผม ว่าท่านใดอยากได้นะครับ
เหมือนพึ่งแล้วมันจะเล่นหมูหนู
มันก็บินใส่เลยมันเล่น
ไม่อ้วนนะ ถ้าจะเอาก็เอาถ้าไม่เอาก็ไม่เอา
มิมตัวผู้หนูไหนไหนลองเขย่าดิเป่าควันใส่แล้วเขย่าเขย่าเลยเขย่าดูหัวน้ำอย่างเดียว
มันไม่เป็นไรเลย
โอ้ยน้ำโหนกข้างบนเลยวะเฮ้ยอ้วน
น้ำโคตร ปิด
งามจัดเพื่อนๆเดี๋ยวเป็นมิมตัวผู้อย่างที่บอกนะครับ
น่าจะรังใหญ่ๆนะ
ขอน้ำ ไอ้ล้างผมไม่เอา
ทิ้งไว้นี่แหละไม่แขวนแล้วรังอ่ะ
แขวนดิก็แขวนไว้ตรงนั้นไง ว้านี่ โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆผมไม่ได้โกหกเด้อเนี่ย เหมือนมิมอ่อนนะผมแต่หัวน้ำสุดแจ่มเลย เจออย่างนี้สัก20 ลัง
อืม
10 ลัง600รวมส่ง <laughs> คือ เอ้ยแต่เยอะนะครับโอ้โห
พอดีคำอ่ะ มา ต่อ
นี่นางพญาเนี่ยนะครับนี่นางพญาอันนี้ก็เป็นหลอดนางพญาไปแล้วนะครับไอตัวผู้มันออกไปหมดแล้ว เนี่ยนางพญาหลายตัวเลยเพื่อนๆ
มา
นี่น้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวผมจะแขวนนี่ไว้นะครับผม ได้3ไม้ นิดๆนะครับผมแต่สวยทุกไม้ เป็นไงบ้างอ่ะ
ที่คุณน้อยจัด
หนูดับก่อนแต่จะทิ้งดับก่อนเพราะว่าอันตรายดับขยี้ให้หมด
เดี๋ยวไปตับตรงนู้น
ฉีกมาอันนั้นอันนึง
ข้างใด
หัวน้ำสวยปะล่ะ
สวยใหญ่กว่านี้อ่ะ
มิวเจออีกหลังนะครับ
รู้ว่าเดินไปอีกต้องเจออีกแน่
ตรงไหนหนู โอ้โหสวยจัดเลยอ้วนค่อยๆงีบมา โอ้โห หัวน้ำอะไรขนาดนั้น
รังแค่หน่อย
ใหญ่กว่าลังอีกนะครับนี่
ก็จะตักนะ
เนี่ยเวลาเนี้ยหนูก็ตัดได้เลยลูก
มันชัวร์
พอแล้วพอแล้ว โอ้โห เจอแบบนี้สัก10 ลังจริงๆนะ พอ เดี๋ยวก่อนนะค่อยๆ ตัดตรงนี้ก่อนหนู
นี่แหละเดี๋ยววันออกก่อนให้ความชัวร์
น่าหนูไม่จับไว้อะ ล้างไข่ควันดีนะครับเพื่อนๆแต่ต้องระวังลูกไฟหนูออกไปข้างนอกก่อน โอ้โห โอ้เดี๋ยวผมจะเอาตัวไว้เป็นมิ้มตัวผู้นะครับแล้วก็มีหลอดนางพญาออกไปตัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ที่ยังไม่ปิดนะครับผมที่ปิดตาอยู่เนี่ยข้างล่างนะครับ
เราล้างออกแล้วถ่ายรูป
โอ้โหสวยจัดเลยทุกคน อยู่บนกิ่งเลย สุดยอดเลยเฮ้ย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอลังไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่ถุง สวยเหลืองนะครับกระโปะเลยนะครับ เพราะเดือนเข้าเดือน4ใกล้เดือน5แล้วนะผมคือ ดอกไม้ใหญ่เนี่ยออก น้ำหวานเลยบานเลยนะครับ ในทรงนี้เกาะอยู่ประมาณไม่ถึง10 วันนะเพื่อนๆนะครับ มีหลายท่านถามว่ามีมกี่วันตีได้นะครับผมก็ตั้งแต่วันเกาะก็ประมาณ ถ้าช่วงเนี้ย10 วันก็บางทีน้ำดีเลยนะครับขึ้นไปเลยนะครับผม10 วัน15 วันเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์เนี้ยนะครับผมตีได้ อ่ะสวัสดีโขนครับทุกท่าน แม็กเดินมาเจอครับผมรังนี้หัวน้ำเห็นขาวอยู่ข้างบนเลยนะครับ กระดาษรังไข่นะพี่น้อง <laughs> หมดล้มก่อนแล้วมั้งพอ
โอ้ถึงไหมเนี่ย
หัวน้ำสวยจัดเลยอ้วนเนอะ
โอ้ไม่ถึงนะนี่ทำเป็นเล่น
หัวน้ำขาวโจ้เลย เดี๋ยวหนูยายหัวน้ำเละนะลูกพ่อเองดีมากกว่ามั้ง
พ่อดีกว่า
เออ
ไม่ถึง
เสียดายเดี๋ยวของเละ
ให้หนูโน้มมาให้ไหมล่ะ
ไม่ต้องครับ อย่างงามเลยหัวน้ำนะครับ มาตัดกัน สวยงามครับ
ใหญ่
เดี๋ยวตัวผมไม่เอาเพื่อนๆ
ถอดเยอะจัด
เอา
ทำไมมันหนักไปเองอะ
สวยเลยนะครับนี่ฮะ เจอเขตนี้มาถึง มาพื้นที่ดีแล้ว คืองามมากเลยอนุถือ จับให้แน่น
ไปนะออกไปนะ สวยครับผม
มันเกาะสองงามนะ
นี่กิ่งเดียวนั่นแหละ
ตัดกิ่งเล็กนั้นก่อนก็ได้นะ กิ่งต้นนู้นนะข้างใน
โอ้โหยิ่งกว่ามิ้มต่อยเนี่ยไฟลวก
ตัดกิ่งข้างล่างเห็นนะ แล้วค่อยดึงลงมาก่อนนั่น
โอ้ยอย่าให้หัวน้ำเละนะหนูค่อยๆนะ สวยจัดเลย
ไม่มีเลย
โอ้โหใหญ่มากเลยเดี๋ยวล้างแผลนะเพื่อนๆผมไม่เอาตังค์ล้างแผล หนูพยายามค่อยๆออกมา โอ้โหมานี่มานี่มานี่ ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ อย่างสวยเลยแล้วก็เกสรเห็นไหมฮะ เนี่ยถือว่าน้ำเต็มน้ำดีเลยนะครับผม จะน้อยหรือมากมันดีนะครับผมแต่ที่ผมพูดว่าน้ำดีก็คือว่าน้ำมันเต็ม ดูทิวนี้นะครับ คือเต็มทั้งกิ่งเลย เนี่ยมีเพื่อนๆถามผมนะครับพานขายยังไงน้ำมิมอ่ะผมจะไม่ได้คั้นใส่ขวดนะครับนอกจากอันไหนที่ว่ามันไม่สวยหรือว่ามันไม่ปิดตาน้ำมันไหลออกผมจะเอาไปคั้นนะครับ คั้นแล้วก็ใส่ขวดอะไรเงี้ยเอาไว้กินเองบ้างนะครับผมหรือใครแบ่งก็ ขายเขานะครับผมแต่ถ้าเป็นมิมนะครับ ติดต่อที่น้องพลอยนะครับมิว โต๊ะ ติดต่อที่น้องพลอยได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาตอบบางทีนะครับ ก็อย่างนี้ถ้าเกิดอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าอย่างนี้นะครับผมไม้ใหญ่ๆเงี้ย2ไม้นะครับผม600รวมส่งนะครับ หรือจะมีไม้เล็กแถมไปอีกไม้หนึ่งประมาณนั้นนะครับผมมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็น้ำมันเต็มนะครับผม แต่ถามว่ามันเต็มขวดไหมอาจจะเกือบนะครับผมแต่ละบางคนก็ชอบ feel แบบไปกัดเอาช้อนตักแช่ตู้เย็นใส่จานอะไรเงี้ย
อืม
เยี่ยมเลย นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็ฝากติดตามเพจหญิงพลอยด้วยนะครับ ทั้งไอ้โม่งทั้งทอยนะครับ เพื่อนๆน้องๆที่อยากได้นะครับ ไอ้โม่งเนี่ยกันได้นะครับผมกันมิ้มกันผึ้งนะครับผม ก็ติดต่อที่เพจหญิงพลอยตีผึ้ง ทอยก็มีนะครับผม
ไม่มีละหลังนี้
ลังมิ้มนะครับลังมิ้มที่อ่อนๆนะครับผมโลละ600รวมส่งเหมือนกันนะครับผม รับรองอ่อนนะครับ ที่ส่งไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแก่นะครับ ผมจะคัดที่อ่อนๆไปให้ลูกค้าพูดถึงนะเนาะ สวัสดีครับ